สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยจะลดเรื่องของความอึดอัดลงไปได้เยอะเลยคุณจะมีความมั่นอกมั่นใจกลับมาเป็นตัวเองได้ดีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นที่นิยมในวงสังคมของคุณการเจรจาติดต่ออะไรก็จะทำได้ดีเลยแล้วก็มีเกณฑ์กับการมีโชคมีลาภด้วยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนกันว่าในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยชาวลัคนาเมถุนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยในทุกๆต้นคลิปนะว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมถุนก่อนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมถุนก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวพุธเขาเดินเร็วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณค่อนข้างดูรวดเร็วนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเนี่ยดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้อยู่ในสภาวะของความอึดอัดกับคุณได้ง่ายหน่อยนะครับหรือต้องเจอเรื่องของความเร่งด่วนอะไรต่างๆเยอะหน่อยเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยมีดาวมารวมกองกันอยู่ในคำว่าวินาศเยอะเลยซึ่งวินาศมันอาจจะหมายถึงความผันผวนความอึดอัดความเร่งด่วนอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะค่อนข้างส่งผลกับเรื่องของความอึดอัดความเร่งด่วนที่คุณจะต้องเจอนะครับส่วนจุดที่ต้องระวังก็คือเวลาดาวพุธไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยมันต้องระวังเรื่องของคำพูดมันอาจจะเป็นเหตุให้เรื่องของคำพูดคำจาเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายอะไรที่เกิดขึ้นได้และบางทีมันก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการหลงลืมเรื่องต่างๆด้วยนะครับดาวพุธไปเจอกับดาวอาทิตย์ในคำว่าวินาศบางทีอาจจะมีโอกาสกับการผิดพลาดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารข้อมูลข่าวสารที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันอันนี้ในมุมที่ต้องระวังนะครับแต่อย่างน้อยในเดือนนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังมีมุมดีตรงที่การที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในคำว่าวินาศมันอึดอัดมันผันผวนมันเจอความเร่งด่วนแต่อย่างน้อยดาวที่ร่วมอยู่ด้วยเนี่ยมันเป็นดาวที่ค่อนข้างส่งผลดีกันนะครับก็คือจากการที่ดาวศุกร์เจ้าของบ้านคำว่าวินาศเองเนี่ยเขาแข็งแรงแสดงว่าไอ้เรื่องของความเร่งด่วนความผันผวนอะไรต่างๆความอึดอัดต่างๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ในจุดที่สามารถพอจะ control ได้นะครับแถมดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้คุณยังสามารถปรับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเร่งด่วนความผันผวนที่เจออยู่ได้เช่นกันถึงแม้มันจะยังมีความอึดอัดก็ตามนะครับการที่มีดาวพฤหัสที่เป็นเรื่องของการงานที่เป็นเรื่องของความรักที่มาอยู่ในคำว่าวินาศก็มีเกณฑ์ที่จะต้องอึดอัดกับเรื่องนั้นเจอความเร่งด่วนอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เจออยู่แต่อย่างน้อยก็เป็นดาวที่มีดาวดีเช่นดาวการงานก็สัมพันธ์ดีกับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่มิตรก็ถึงแม้จะมีความผันผวนมีความอึดอัดแต่ก็ยังอยู่ในจุดที่มันมีคนคอยช่วยอ่ะนะครับ คราวนี้ดาวอาทิตย์ที่มาจากคำว่าสหัชชะเพื่อนฝูงนะครับดาวมาอยู่ในคำว่าวินาศอ่ะอาจจะมีเกณฑ์ที่เพื่อนฝูงมาหามาสู่โดยไม่ได้นัดหมายมาก่อนคุณอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ได้อยากจะรับแขกก็อาจจะมีความอึดอัดกับด้านนั้นได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็มีโอกาสที่ถ้าคุณเองเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของการเดินทางต่างประเทศอะไรแบบนี้อันนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าดาวอาทิตย์มันมาจากคำว่าสหัชชะและดาวมันมีกำลังดีนะครับก็สัมพันธ์กับตัวคุณคราวนี้เดี๋ยวพอดาวจะค่อยๆทยอยย้ายก็คือตั้งแต่วันที่สองนะครับตอนกลางคืนดาวอังคารย้ายดาวอังคารย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรดาวแข็งแรงดีมีความมั่นคงเสถียรดีนะครับและดาวอังคารเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับลาภะก็คือลาภผลเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลให้เพิ่มโอกาสกับการเกิดความสำเร็จหรือเกิดลาภผลอะไรกับคุณได้ถึงแม้มันจะต้องคอยพลิกแพลงเพราะตัวคุณไปอยู่ในคำว่าวินาศแต่ว่ามันก็เพิ่มโอกาสกับการจะเกิดความสำเร็จได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับคราวนี้พอวันที่สิบดาวพุธดาวตัวคุณเนี่ยก็ย้ายออกจากคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นความอึดอัดมันลดลงแถมดาวมาอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยดาวได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงดีแล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยมันทำให้คุณเองดูมีความเป็นตัวเองได้ดีไม่ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ต้องอยู่เบื้องหลังเหมือนตอนที่อยู่ในคำว่าวินาศแล้วนะครับแสดงออกกับการเป็นตัวเองได้ดีทำให้มีศักยภาพดีสำหรับตัวคุณนะครับแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาก็อาจจะไม่ค่อยส่งผลในมุมที่สร้างปัญหาและนะครับพอวันที่ สิบสี่ ดาวศุกร์ย้าย สิบห้า เช้ามืดดาวอาทิตย์ย้ายซึ่งการที่ดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในช่องนี้เนี่ยนะครับดาวอาจจะไม่ได้แข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองเท่าเดิมแต่ดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ยังได้อุดมเกณฑ์นะสำหรับคนเมถุนนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าดาวศุกร์ยังส่งผลดีและดาวศุกร์ก็สัมพันธ์ดีกับดาวพุธดาวตัวคุณนะครับยังทำให้คุณยังมีศักยภาพกับการปรับอะไรต่างๆได้ดีนะครับดาวศุกร์เป็นเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องจากเดิมอยู่ในคำว่าวินาศอาจจะเป็นจังหวะที่ลูกหลานต้องแยกไปลูกน้องหายากอะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะมีเกณฑ์กับการที่จะหมดปัญหาหรือหมดความอึดอัดกับเรื่องนั้นนะครับแถมดาวศุกร์ที่มาจากคำว่าปุตตะมาทับตัวก็ยังส่งผลให้คุณเองเนี่ยมีไอเดียมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆที่ดีนะครับส่วนดาวอาทิตย์มาอยู่จุดนี้เนี่ยดาวเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะเรื่องการเดินทางการเจรจาการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆนะครับซึ่งเวลาดาวได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยมันจะดูมีเกณฑ์ที่ทำได้ง่ายขึ้นการเจรจาการติดต่ออะไรมันดูง่ายมันมีเกณฑ์กับการที่จะได้รับความนิยมในสังคมในการเจรจาติดต่ออะไรของคุณนะครับแถมดาวอาทิตย์สำหรับคนเมถุนเวลามาทับตัวเนี่ยเขาเรียกว่าได้ นระองค์เกณฑ์ด้วยนะครับซึ่งมันก็มีความแข็งแกร่งมันก็ทำให้คุณมีศักยภาพกับการเจรจาการขายการติดต่อการสื่ออะไรต่างๆได้ดีนะครับซึ่งถือว่ามันค่อนข้างส่งผลดีจากเดิมเนี่ยมันจะต้องเจรจาอะไรที่มันจะต้องดูลับๆหน่อยไม่เป็นทางการคราวนี้พอมันมาทับตัวก็จะสามารถเจรจาได้ในทุกรูปแบบได้ดีสำหรับคนเมถุน พอวันที่ สิบแปด นะครับดาวเกตก็ย้ายนะครับไปกระตุ้นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะนะครับและวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวพุธก็จะย้ายมาอยู่ในเรื่องของการเงินซึ่งตัวคุณเองก็จะมาทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองค่อนข้างมองช่องทางการเงินโฟกัสกับเรื่องเงินช่วงนี้อาจจะคิดอะไรที่มันดูแบบเป็นเรื่องของผล ประโยชน์เงินเงินทองทองมากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะก็อาจจะมีให้ต้องระวังเผื่อต่อเนื่องไปหน่อยนะครับก็คือเดี๋ยวในช่วงปลายเดือนกรกฎาเนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเขาจะเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นจะอาจจะส่งผลให้ตัวคุณเองดูมีความอืดอื้อขึ้นได้เหมือนกันนะครับส่วนดาวเสาร์เนี่ยในเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาเลยเขาจะเดินถอยหลังและบังเอิญดาวเสาร์ทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณก็ไม่ได้ดูปลอดโปร่งมากนักนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนหน้ามันอาจจะทำให้ดูล้าๆดูเหนื่อยๆสำหรับคุณมากหน่อยก็อาจจะพักผ่อนให้ดีหรือบริหารเรื่องของเวลาให้ดีเผื่อไว้ตั้งแต่เดือนนี้ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวจันทร์นะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับเดี๋ยวพอช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ยดาวพุธดาวตัวคุณเนี่ยจะย้ายมาอยู่ในเรื่องของการเงินก็จะส่งผลให้คุณเองก็ค่อนข้างจะมาโฟกัสกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละมองหาช่องทางอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินซึ่งก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะแค่ในเดือนหน้าเนี่ยนะครับในเดือนกรกฎาคมคุณอาจจะดูมีความเหนื่อยๆอืดๆหน่อยนะครับหรือดาวพุธอีกความหมายหนึ่งเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุเวลาดาวมาเดินถอยหลังในเรื่องของการเงินอาจจะส่งผลให้บางทีการคาดการณ์หรือการรออะไรที่เกี่ยวกับด้าน การเงินที่มันสัมพันธ์กับเรื่องอสังหามันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการล่าช้าที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยนะครับองค์ประกอบอื่นนะครับถือว่าเดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ วันที่ สิบสี่ ไปเนี่ยนะครับตั้งแต่ สิบห้า นะครับไปเนี่ยการที่ดาวพุธตัวคุณแข็งแรงดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์มาอยู่ในจุดที่ดีได้อุดมเกณฑ์ได้องค์เกณฑ์ได้ราชาโชคเนี่ยมันส่งผลให้การขายการเจรจาอะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันทำได้ดีเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเป็นมุมที่ดีกับเรื่องของ การเงินด้วยเช่นกันนะครับส่วนดาวศุกร์มาจากคำว่าปุตตะก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนพอดาวออกจากคำว่าวินาศเนี่ยความที่ต้องระวังความผันผวนอะไรมันก็ลดลงไปมันก็มีโอกาสกับการมีช่องทางการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนได้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับส่วนในวันที่สองดาวอังคารที่ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองในคำว่าลาภะมันมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรที่มันเป็นเหมือนได้แบบเป็นโชคลาภขึ้นมาซึ่งก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เกี่ยวไปเกี่ยวกับด้านของการเงินที่มีแนวโน้มที่จะได้ที่มันเป็นลักษณะโชคลาภได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ถ้ามาดูจังหวะที่ดีและต้องระวังสำหรับเรื่องของการเงินก็เริ่มจากจังหวะที่ดีก่อนนะครับในช่วงวันที่วันที่สามถึงวันที่สี่นะครับจังหวะนั้นเนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับไป อยู่ในจุดนี้นะครับเวลาดาวการเงินไปอยู่ในช่องนี้เนี่ยในภพเรือนที่ชื่อว่าราภะแปลว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากเรื่องของการเงินหรือเรื่องของธุรกิจนะครับนอกจากเป็นเรื่องของการเงินหลักๆมันยังมีโอกาสได้เงินที่มันเป็นเหมือนโชคลาภหรือมีเกณฑ์กับการได้ของมีค่าด้วยเพราะในจังหวะนั้นเนี่ยดาวอังคารเขาก็ย้ายไปได้ตำแหน่งเกษตรในช่องโชคลาภแล้วถือว่าเป็นจังหวะที่ดีถึงแม้ว่าในเหตุการณ์ต่างๆคุณเองอาจจะยังต้องทำอะไรที่มันดูไม่เป็นทางการยังต้องแบบทำแบบลับๆอ่ะนะครับแต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภกับเรื่องการเงินของคุณ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับวันที่ห้าถึงวันที่หกเป็นจังหวะที่ดาวการเงินเนี่ยนะครับมาอยู่ในจุดที่มีกำลังพีคที่สุดจริงๆปกติเวลาดาวการเงินไปอยู่จุดนี้เนี่ยไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยนะครับมันต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหายเสียหายโดนโกงนะเพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับการที่โดยปกติดาวจันทร์ที่มาอยู่ตรงนี้มันเป็นจุดพีคสุดของเขาอยู่แล้วได้ตำแหน่งอุดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยดาวศุกร์ที่เป็นคำว่าวินาศเองเนี่ยเขาแข็งแรงแล้วก็อยู่ในบ้านตัวเองในช่วงที่การเงินของคุณไปเกี่ยวข้องดาวการเงินของคุณไปสัมพันธ์กับดาวพุธที่เป็นตัวคุณที่เป็นคู่มิตรกันสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่เป็นคู่ธาตุกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเดือนนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินอะไรจากเรื่องของด้านต่างประเทศเรื่องของออนไลน์หรือเงินที่มันได้แบบลับๆแบบไม่เป็นทางการเข้ามาเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้ดีสำหรับคุณในเดือนนี้แล้วก็ต่อเนื่องครับวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะครับเป็นจังหวะที่ดาวการเงินมาทับตัว นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวการเงินทับตัวมันมีโอกาสช่องทางการเงินอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตัวคุณเองยังคงต้องทำอะไรที่มันเป็นลับๆนะครับยังต้องแบบเอ่อไม่เป็นทางการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆนะครับหรือในเรื่องของการงานแต่มันก็ยังมีเกณฑ์ที่เงินจะเข้ามาได้ แล้วก็ต่อเนื่องเช่นกันนะครับวันที่ เก้า ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยนะครับการที่ดาวการเงินมาอยู่ในบ้านของเขาเองเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินอะไรต่อเนื่องได้ดีและในช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ดาวพุธดาวตัวคุณเองเนี่ยก็กลับมามั่นอกมั่นใจแข็งแรงดีอยู่ในบ้านตัวเองได้เกษตรได้อุดมเกณฑ์ซึ่งถือว่ามันทำให้คุณมีศักยภาพกับการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ดี ช่วง สิบสี่ถึงสิบหก นะครับเป็นจังหวะที่ดาวการเงินเนี่ยไปได้ตำแหน่งราชาโชคในอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหานะครับเรื่องการศึกษาเรื่องญาติพี่น้องครอบครัวเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ช่องทางการเงินที่จะได้จากเรื่องนั้นนะครับจังหวะธุรกิจที่ไปเกี่ยวกับสายอสังหาจังหวะธุรกิจที่ไปเกี่ยวกับด้านสายการศึกษาหรือช่องทางการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาบ้านรถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์ที่ได้เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวเรื่องอสังหาเองก็มาทับตัวและมันก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เขามาร่วมด้วยมันทำให้การเจรจาการจะขายติดต่ออะไรมันก็ทำได้ดีแล้วด้วยในจังหวะนั้นแล้วก็อีกทีนึงก็คือช่วงปลายเดือนเลยนะครับช่วงวันที่สามสิบนะครับค่อมไปจนถึงวันที่สองกรกฎาคมเนี่ยการที่ดาวการเงินของคุณมาอยู่ในเรื่องของโชคลาภอีกจังหวะหนึ่งคราวนี้ก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่มีเกณฑ์กับการเรื่องของการเงินเข้ามาได้ดีแล้วก็มีเกณฑ์กับการได้เงินที่มันเป็นลักษณะแบบลาภผลได้ของมีค่าอีกจังหวะหนึ่งส่วนจังหวะที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับในเดือนนี้ก็คือช่วงวันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อน สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับมันเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในจุดนี้นะครับมันเป็นจุดที่ดาวการเงินเนี่ยมีความอ่อนกำลังดาวได้ตำแหน่งนิดแล้วก็ไปอยู่ในคำว่าอริด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้จังหวะเรื่องของการเงินมันมีเกณฑ์กับการสะดุดหรือการได้เข้ามาก็อาจจะดูมีความเล็กๆน้อยๆยิบย่อยนะครับแต่ถ้าจะมองมุมดีบ้างอ่ะเวลาดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าอริแต่ดาวอริไปอยู่ในคำว่าลาภะอ่ะอาจจะมีเกณฑ์กับการได้เงินอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินจากลูกหนี้นะครับแต่อาจจะได้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรมากนักได้แบบย่อยๆเข้ามาคืนกลับมาอีกช่วงหนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในคำว่ามรณะซึ่งดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมีความอ่อนอยู่แล้วได้ตำแหน่งประนะครับก็คือ มันอาจจะทำให้เรื่องของการเงินมันมีเกณฑ์กับการต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องตัวเองก็ได้นะครับเพราะดาวไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประแถมไปอยู่ในคำว่ามรณะซึ่งมันมีเกณฑ์ต้องเสียเงินเสียทองออกไปนะครับและเวลาดาวจันทร์ตกมรณะเนี่ยมันเป็นพินทุบาทด้วยมันก็เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีกับเรื่องของการเงินแถมจุดนี้มันเป็นราหูล่าจันทร์อีกมันก็เลยทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินในจังหวะนั้นมันไม่ค่อยส่งผลดีคุณต้องบริหารเรื่องการเงินให้ดีในช่วงนั้น มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งดาวการงานของคุณก็ยังมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับในมุมที่ส่งผลไม่ค่อยดีหน่อยนะครับที่คนมีความกังวลก็คือเวลาดาวการงานตกวินาศเนี่ยมันทำให้ดูมีความพลิกผันกับเรื่องของการงานได้ง่ายนะครับมันอาจจะต้องคอยปรับคอยพลิกแพลงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่ตลอดเหมือนกันมันอาจจะส่งผลกับเรื่องของความอึดอัดกับเรื่องงานหรืองานที่เข้ามามันก็มักจะมีความเร่งด่วนมีความยากอยู่ในเรื่องของการงานด้วยนะครับซึ่งอันนั้นมันก็เป็นมุมที่อาจจะอยู่ในมุมไม่ดีนะครับแต่ด้วยความที่การที่ในเดือนนี้มันมีดาวมารวมกันเยอะในคำว่าวินาศเนี่ยนะครับและเวลาดาวการงานไปอยู่ในคำว่าวินาศซึ่งมันอาจจะแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับด้านของต่างประเทศด้านของออนไลน์ด้านอะไรที่เกี่ยวกับด้านงานวิจัยสายคดีความซึ่งอันนั้นเนี่ยสำหรับสายงานกลุ่มนั้นเขายังเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีความอึดอัดไม่ได้มีความผันผวนอะไรมากนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่ในสายงานนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่ดีนะครับการทำอะไรที่ไปเกี่ยวกับด้านออนไลน์ซอฟต์แวร์หรือทำอะไรที่มันไม่ได้แบบเป็นทางการมากนักไม่ว่าจะเป็นการสื่อการติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในมุมที่ดีนะครับเพราะว่าดาวมันมารวมอยู่ในคำว่าวินาศและดาวดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าของบ้านคำว่าวินาศเองที่ดาวการงานคุณมาอยู่เนี่ยเขาก็แข็งแรงในช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ แสดงว่างานสายต่างประเทศงานสายออนไลน์หรือการทำงานที่แบบก้มหน้าก้มตาทำไปนะครับเอ่อเหมือนกับการคอยปรับคอยพลิกแพลงอะไรเนี่ยก็ยังอยู่ในมุมที่มันสามารถที่จะปรับหรือพลิกแพลงกับเรื่องของการงานได้อยู่การที่มีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่มิตรกับดาวการงานของคุณแล้วมาร่วมกันอยู่ในคำว่าวินาศซึ่งดาวอาทิตย์เองก็มีกำลังเด่นได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขแสดงว่ามันก็ยังมีส่วนกับการเจรจาติดต่ออะไรได้ดีอยู่ยังมีคนคอยช่วยกับการเจรจาเพียงแต่ว่าการจะช่วยหรือการจะเจรจามันก็อาจจะต้องไปในรูปแบบที่มันไม่เป็นทางการหรืออยู่ในลักษณะลับๆนะครับก็ก็จะส่งผลดีมากกว่านะครับแต่อย่างที่บอกวินาศมันแปลว่าออนไลน์ก็ได้เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารการติดต่ออะไรการตลาดออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่ายังเป็นจังหวะเดือนนี้ที่ดีตัวคุณเองเนี่ยก็จะอยู่ในคำว่าวินาศร่วมกับดาวการงานในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าก็ส่งผลให้ทำอะไรก็จะดูอึดอัดหรือต้องเจอเรื่องของความเร่งด่วนซึ่งทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณจัดการนะครับคราวนี้พอ มาดูในช่องการงานเองการมีดาวราหูที่มาจากคำว่าสุภะนะครับที่แปลว่าความก้าวหน้าหรือการได้รับการสนับสนุนมันก็ยังส่งผลให้ถึงแม้มันมีความอึดอัดกับงานนะแต่ก็ยังมีส่วนกับการที่จะได้รับการสนับสนุนได้อยู่นะครับซึ่งในช่วง หนึ่งถึงสอง เนี่ยการมีดาวอังคารที่เป็นคำว่าลาภะมาร่วมอยู่และอันนี้เขาเป็นดาวคู่ธาตุลมกันมันก็ส่งผลให้ เกิดได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมได้ดีนะครับมีโชคลาภที่เกิดกับเรื่องของการงานที่จะได้เข้ามาด้วยเช่นกันถึงแม้มันจะมีความอึดอัดก็ตามนะครับคราวนี้พอวันที่สองดาวอังคารย้ายเพราะฉะนั้นดาวโชคลาภอาจจะไม่ได้ไปกระตุ้นกับเรื่องของการงานกับการจะได้เข้ามาแล้วนะครับก็ไม่ได้แบบเหมือนเป็นจังหวะที่งานจะเข้ามาได้ได้ดีได้เยอะเหมือนช่วง หนึ่ง สอง นะครับคราวนี้พอวันที่สิบดาวพุธย้ายในมุมที่ดีตัวคุณเองก็ไม่ต้องไปทำอะไรที่มัน ปกปิดหรือไม่ต้องไปทำอะไรแบบที่มันไม่เป็นทางการมากแล้วนะครับสามารถทำอะไรที่แบบเป็นตัวเองนะครับ ไม่ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วนะครับมันก็จะส่งผลดีที่คุณเองดูมีความเสถียรมีความเป็นตัวเองมีความมั่นอกมั่นใจได้ดีด้วยเพราะดาวมันมาแข็งแรงนะครับอยู่ในบ้านตัวเองและพอดาวพุธไม่ได้อยู่กับดาวอาทิตย์นะครับในคำว่าวินาศอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความผิดพลาดกับเรื่องของเอกสารมันก็ไม่ค่อยจะต้องระวังและนะครับคราวนี้พอสิบสี่ ดาวศุกร์ย้ายสิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายในมุมที่ดีนะครับดาวที่ย้ายมาสัมพันธ์กับตัวคุณถึงแม้จะไม่ได้สัมพันธ์กับดาวการงานแต่ดาวเนี่ยมันออกจากคำว่าวินาศมันทำให้เรื่องต่างๆเรื่องการเจรจาการติดต่ออะไรอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นทางลับๆหรือไม่เป็นทางการอย่างเดียวและสามารถเจรจาในทุกรูปแบบได้นะครับคุณยังมีศักยภาพกับการขายเจรจาติดต่ออะไรต่างๆได้ดีนะครับดาวศุกร์เป็นเรื่องของลูกน้องบริวารจากเดิมอาจจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างหายากเพราะดาวตกวินาศสร้างความอึดอัดให้เพราะฉะนั้นพอดาวมาได้อุดมเกณฑ์ทับตัวมันมีเกณฑ์กับการหาลูกน้องได้ง่ายลูกน้องไม่ค่อยสร้างความอึดอัดให้กับตัวคุณนะครับก็ถือว่าก็อยู่ในมุมที่ส่งผลดีกับเรื่องงานของคุณเพิ่มขึ้น มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งดาวความรักของคุณยังโคจรไปอยู่ในคำว่าวินาศมันมีเกณฑ์ที่ในมุมเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมันอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดกันมันมีความรู้สึกกับการอยากมีความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่ายิ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับดาวความรักไปอยู่ในคำว่าวินาศดาวพุธดาวตัวคุณก็ไปอยู่ในคำว่าวินาศมันก็อาจจะต่างคนก็ต่างอยากจะมีความเป็นส่วนตัวของกันและกันนะครับแต่มันอาจจะมีมุมดีสำหรับใครที่แบบมีแผนกับการจะเดินทางต่างประเทศด้วยกันเนี่ยอันนี้มันก็กลายเป็นว่ามีแนวโน้มที่จะเดินทางร่วมกันนะครับท่องเที่ยวร่วมกันต่างประเทศเพราะว่าดาวเนี่ยมันอยู่กับดาวเรื่องของการเดินทางที่เขาเป็นคู่มิตรกันนะครับซึ่งมันมีโอกาสที่จะมีมีการได้เดินทางต่างประเทศนะครับหรือหรือแม้แต่แบบอ่ะการเดินทางไปมูไปอะไรร่วมกันเนี่ยก็ยังอยู่ในมุมที่ดีนะมันก็อาจจะทำให้ไม่ได้ค่อยอึดอัดกันมากนักนะครับส่วนเดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายนะครับวันที่สองดาวอังคารย้ายวันที่สิบดาวพุธดาวตัวคุณย้ายออกจากคำว่าวินาศก็ส่งผลดีให้ตัวคุณเองนะครับเรื่องของความอึดอัดหรือความอยากสันโดษอยาก มีความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันก็ลดลงไปแถมทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความมั่นอกมั่นใจได้ดีขึ้นกับการทำอะไรต่างๆซึ่งอาจจะส่งผลดีกับเรื่องของความรักเพิ่มขึ้นมาด้วยหน่อยหนึ่งนะครับคราวนี้พอดาวศุกร์ย้ายวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่สิบห้าอาจจะไม่ได้มีดาวอะไรสัมพันธ์กับดาวความรักนะนะครับโดยตรงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีดาวอะไรมาส่งผลในมุมไม่ดีกับเรื่องของความรักมากนักในช่วงนี้นะครับแต่ดาวพุธกับดาวมาเจอดาวศุกร์ตามมาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้คุณก็ยังดูมีเสน่ห์ดีแถมในเดือนนี้เนี่ยดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์เนี่ยมันก็ทำให้คุณเองเนี่ยดูค่อนข้างได้รับความนิยมเวลาเดินทางไปไหนมาไหนคนให้ความสนใจนะครับคนให้การตอบรับอะไรต่างๆนะครับการเจรจาติดต่ออะไรเนี่ยดีนะครับแถมดูเป็นที่นิยมในวงสังคมของคุณด้วยก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ดีนะเพียงแต่ว่าถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็อาจจะให้ความเป็นส่วนตัวกับคู่ของคุณนะครับมันก็จะได้ไม่ไปคาดหวังไม่ไปกดดันกันจนเกิดความอึดอัดกับเรื่องของความรัก ส่วนสำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้เนี่ยมีดาวมาสัมพันธ์กับดาวความรักของคุณหลายดวงเลยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าของบ้านคำว่าวินาศเองที่สัมพันธ์กับดาวความรักของคุณอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่อ่ะถ้าเกิดวินาศมันแปลว่าแปลกแตกต่างนะครับชำรุดพังอะไรแบบนี้อ่ะถ้าเกิดคู่เป็นคนมีตำหนิเข้ามาคู่เป็นต่างชาตินะครับคู่อายุต่างกันเยอะอ่ะมันมีเกณฑ์ที่คู่ในมุมนั้นเนี่ยค่อนข้างส่งผลดีกับเรื่องความรักของคุณหรือในยุคนี้แน่นอนการจะพบเจอจากเรื่องของแอปโซเชียลอะไรต่างๆออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะส่งเสริมกับการพบเจอความรักในมุมนั้นนะครับแต่ในมุมที่ถ้ามองในมุมที่ไม่ค่อยดีก็คือเวลาดาวความรักมันไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยนะครับมันอาจจะแบบเอ่อ ถ้าเป็นคู่ในมุมปกติเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาอยากจะเปิดตัวหรือเปิดเผยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับกับคุณนะครับก็แต่แต่ถือว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายนะไม่ได้ถึงขนาดกับต้องระวังเรื่องของการหลอกอะไรนะครับเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวมันมีดาวดีๆมาสัมพันธ์มันมีดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่มิตรนะครับมันมีดาวพุธที่ตัวคุณเองที่เป็นสุภเคราะห์ร่วมกันอยู่นะครับแต่เดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายดาวพุธย้ายดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับก็คือตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยดาวความรักไปอยู่ในคำว่าวินาศแล้วไม่ได้มีดาวอะไรสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็การพบเจอแน่นอนครับมันอาจจะต้องระวังเรื่องของการมีอะไรปกปิดหรืออย่างที่บอกครับคุณก็ต้องเผื่อใจว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากกับการเปิดเผยเปิดตัวอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวอังคารนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยดาวโชคลาภไปอยู่ในเรื่องของการงานนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่ถ้าจะมองว่ามีโชคลาภอะไรมันก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานดาวสัมพันธ์ดีอยู่กับดาวราหูที่เป็นคำว่าสุภะมันมีโอกาสกับการได้รับมอบหมายงานได้ดีหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับกับเรื่องของการงานได้มีโอกาสกับเรื่องของการไปร่วมงานที่มันมีเกียรติมีชื่อเสียงอะไรต่างๆร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะดีในมุมที่เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับคราวนี้พอตั้งแต่วันที่สองกลางคืนเป็นต้นไปดาวการงานย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงอันเนี้ยมันเพิ่มโอกาสที่เวลาทำอะไรมันจะเกิดลาภผลเกิดความสำเร็จกับคุณได้ดีขึ้นเพราะดาวเนี่ยมันแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองเลยมันมีความชัดเจนที่จะเกิดความสำเร็จได้ดีถึงแม้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยดาวตัวคุณก่อนวันที่สิบเนี่ยยังต้องอยู่ในคำว่าวินาศยังรู้สึกอึดอัดยังต้องคอยพลิกแพลงกับเรื่องต่างๆแต่อย่างน้อยพอดาวโชคลาภแข็งแรงมันก็เพิ่มโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลให้เวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยมันมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จในทุกๆด้านนะอาจจะไม่ได้เฉพาะกับจะต้องเป็นเรื่องของการงานเหมือนช่วงต้นเดือนแต่มันมีโอกาสถ้าทำอะไรมันก็จะเกิดความสำเร็จได้ดีอันนี้ส่งผลดีกับเรื่องโชคลาภความสำเร็จของคุณนะครับส่วนดาวต่างๆย้ายนะครับ วันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายดาวอาทิตย์ไปอยู่จุดนี้ได้องค์เกณฑ์ได้ราชาโชคซึ่งดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของคำว่าสหัชชะการเจรจาการขายการติดต่อการสื่อสารอ่ะมันก็อาจจะส่งผลดีทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการขายการเจรจามันก็อาจจะทำได้ง่ายขึ้นถึงแม้จะไม่ได้สัมพันธ์กับเรื่องโชคลาภโดยตรงแต่เวลาดาวได้ตำแหน่งราชาโชคมันทำให้เรื่องนั้นมันดูง่ายขึ้นนะครับก็เพิ่มโอกาสกับเรื่องการขายการเจรจาของคุณได้ดีขึ้นด้วยเช่นกันเพราะอย่างที่บอกนะครับทำอะไรถ้าดาวโชคลาภแข็งแรงมันก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จกับสิ่งที่ทำซึ่งในเดือนนี้เรื่องการขายการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆมันคุณสมบัติดีมันก็เหมาะกับการลุยขายลุยเจรจาลุยติดต่อนะครับก็คือค่อนข้างส่งผลดีที่จะเกิดลาภผลกับเรื่องนั้น ส่วนสำหรับนักเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับการที่ดาวโชคลาภจะย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองตั้งแต่วันที่สองมิถุนายาวจนถึงสิบสามกรกฎาคมซึ่งช่วงนี้แน่นอนครับมันเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสกับการมีโชคลาภได้ดีและเวลาดาวโชคลาภมาอยู่ในบ้านตัวเองมันคืออะไรก็ได้อะมันเหมือนกับคุณจะมีเกณฑ์กับการเลือกได้ดีนะครับมีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภอันนี้อะไรก็ได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดมองว่าหนึ่งกับสองเนี่ยนะครับดาวโชคลาภยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องการงานนะครับก็ ถ้าจะมีโชคอะไรนะครับก็อาจจะมีโชคนะครับ ที่ได้มาจากเรื่องของครูบาอาจารย์บอกให้หรือเสี่ยงกับในที่ทำงานก็ได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวมันไปอยู่ในเรื่องการงานก็จริงแต่มันอยู่สัมพันธ์ดีกับดาวราหูที่เป็นคำว่าสุภะสำหรับชาวลัคนาเมถุนนะครับก็ลองนำไปปรับใช้ดูและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ